คิมทำงานร้านพี่เป็นไงบ้างเนี่ยเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
แต่ไม่สบายหายดียังเนี่ยฮะ ถ้ายังป่วยอยู่ก็นอนพักที่บ้านได้นะ พี่ไม่หักเงินเดือนหรอก
หายดีแล้วค่ะ
พี่คิมครับ ลูกค้าห้อง V2 เรียกหาพี่คิมครับ บอกว่าให้ไปเสิร์ฟเบียร์ให้หน่อยครับ
งั้นไปทำงานเถอะมีอะไรก็บอกพี่นะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่จะมาเสิร์ฟวะ นั่นไง มาละ
ได้ค่ะ
น้องเปิดเบียร์ให้พี่ด้วย
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่ทำบ้าอะไรเนี่ย
พี่ช้างน้องเขาก็หอมดีว่ะ น้อง เดี๋ยวเอากับแกล้งให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
มาดิ จะตบแม่งเลย
เดี๋ยวถ้าน้องเมื่อกี้มาเสิร์ฟอาหารอ่ะมึงปิดประตูเลยนะเว้ย
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ
ทำได้พี่
กลิ่นยังติดมือเลยว่ะ
มาแล้วค่ะ
น้องสาวนั่งดื่มเบียร์กับพี่หน่อยสิ
นั่งลงเว้ย นั่งดีๆ
มาชมกับพี่หน่อย ดื่มเยอะๆเลยนะ ดื่มเยอะๆเลย มึงกล้ากับกูได้ไงฮะ
ไอ้ตี
ครับพี่
ทำไมห้องนั่งเสียงดังจังวะ
สงสัยคงเป็นลูกค้าของห้อง V2 ครับพี่
แล้ววีสองใครดูแล
พี่คิมอะครับพี่
เรียกคิมออกมา
ได้ครับพี่ พี่มันได้เหรอพี่ขอเล่นคนหน่อยพี่
เอาดิ
พี่กินครับ บอสเรียกครับพี่
มานี่ดิ เดี๋ยวมึงไปเอาเบียร์มาลังหนึ่งแล้วให้เด็กเสิร์ฟเมื่อกี้มาเสิร์ฟเข้าใจไหม
มึงได้ยินไหมที่กูว่าไงไปเรียกเด็กเสิร์ฟมาไป ไปดิมึงได้ยินเหรอครับพี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ดีที่ตีเข้ามาช่วยไว้ทัน
เป็นไรก็ดีแล้วดื่มน้ำก่อน
พี่ครับลูกค้าห้อง V2 ก็ยังจะให้พี่คิมไปเสิร์ฟเหมือนเดิมไหมครับพี่
นี่มันไม่ยอมจบใช่ไหม ได้
เด็กไม่ไปไหนอะพี่
ไม่รู้อ่ะ เบียร์นี้ถือว่าผมเลี้ยงนะ
เฮ้ยเด็กเสิร์ฟเมื่อกี้หายไปไหนวะ
น้องเขาไม่สบาย ผมก็เลยให้น้องเขากลับไปพักก่อน
ว่ามึงยังไม่ตื่นว่ะ มึงคิดว่าพวกกูสองคนเป็นขอทานหรือไงฮะ ค่าเบียร์แค่นี้พวกกูมีปัญญาจ่ายเว้ย กูไม่สนหรอกนะว่าน้องเขาจะกลับหรือไม่กลับ
แล้วมึงจะเอาไงดีล่ะ
ถ้าวันนี้ มึงไม่ไปหาผู้หญิงคนอื่นมาแทนให้กู กูพังร้านมึงแน่
ได้ เดี๋ยวกูไปหามาให้ เดี๋ยวพวกเธอสองคนไปดูแลห้องวีสองหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ตามไป
เฮ้ยจาน พี่ว่าเช็คบิลเลยดีกว่าว่ะ ไปต่อที่อื่น
ได้พี่ น้องเช็คบิลหน่อยจ้ะ อ้าวได้บอกไอ้นี่กลับบ้านไงไม่ยังไงวะ
หมายความว่าไงวะฮะคนเยอะว่าไงขู่กูเหรอฮะ
สงสัยมึงไม่อยากออกจากร้านกูแล้วใช่ไหม
กูก็ไม่อยากจะออกจากร้านมึงว่ะถ้าไม่มีสาวเชียร์เบียร์ ไอ้บ้าไอ้มึงกล้าทำกูได้ไงวะ
กูไม่สนหรอกนะ ว่ามันจะใหญ่มาจากไหน
มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร เดี๋ยวกูให้พ่อกูมาพังร้านมึงแน่
กูไม่รู้หรอกว่าพ่อมันจะใหญ่มาจากไหน ถ้าใช้อำนาจในทางที่ผิดกูก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าอ้ามกล้าพังร้านกู มึงก็ลองดู คนเหมือนกัน โดนลูกตะกั่วยังไงก็ตายเหมือนกัน อ๋อ บ้านเมืองเรามีกฎหมาย ถ้ามึงคิดว่าพ่อมึงเอาชนะกฎหมายได้ มึงก็ลองดู เฮ้ย กระทืบมันเว้ย